หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา ร่วมกันพัฒนา
สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวภารกิจหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายการนทพพัฒนาประจำวันศุกร์ที่
เพื่อชาติ
เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับเช่นเคยครับในรายการยังคงติดตามข่าวการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและวันนี้นะครับเป็นภารกิจในด้านของการผสมเทียมโคในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยครับ ไปที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสามสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับจัดเจ้าที่ชุดผสมเทียมโคในการออกให้บริการผสมเทียมโคให้กับเกษตรกรในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยจำนวนหนึ่งรายคือนางสุชินเหมสวัสดิ์ครับทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างลูกโคเนื้อที่มีคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรครับณบ้านเลขที่ เก้าสิบสอง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลสองพี่น้องอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับ ไปที่หน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งห้าสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งห้าสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้จัดเจ้าที่ชุดผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของหน่วยนะครับในการลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์งานผสมเทียมโคให้แก่กลุ่มเกษตรกรที่เลี้ยงโคในพื้นที่ของตำบลเขากวางทองอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีครับและนอกจากนี้ให้ความรู้ในเรื่องการปรับปรุงสายพันธุ์โคของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับณบ้านเลขที่ สิบสาม หมู่ที่ สิบตำบลเขากวางทองอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีครับ และทั้งหมดคือข่าวในภารกิจในด้านของการผสมเทียมโคของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามข่าวสารการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในโอกาสต่อไปครับ
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา
สวัสดีครับ
รักชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา